น้ำซอมาเลย
เขาเรียกว่าบุกลุกเถียงนา
ทุกคนตัวพี่อยู่นั่นน่ะมีพักแด้ ปล่อยได้ค่ะปากก้อย
หาปากก้อยหาปากไปก้อยเหรอมันจะมาอยู่ใกล้กันนั่นเลย
โอ้เขากองกะ
เนาะ
จ้านะ แกได้ยกค่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่เชียงตุงนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับใครเอ่ย
น้องหอมหนุ่มค่ะ
น้องหอมเชียงตุงนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาตำชั่วตำมั่วตำยั่วๆกันนะ
โอ้ยน้องหนุ่มจะมาตำนาน
<laughs> น้องหอมจะมาตำนานะคะ
ค่ะ
ตำนาเป็นแบบไหนวะ
ตำนา
ไม่เคยกิน ตำให้หน่อย หรือว่าจะตำทั้งนาเลย
ตำนาน
<laughs> อะไรอ๋อ
มันจะไม่ใช่
อะไรนั่นน่ะ
ตำนานนี่ไงนี่วิวสวยมากเลยค่ะ
ตำบลนานะคะ
ตำบลนานะคะน้องหนุ่มออกเสียงไม่ชัดนะ
เชื่อแค่นี้
พี่
พี่ตำเหรอ
ห้ามกินน้ำนะคะใครกินน้ำไม่ได้นะ ถ้าใครกินน้ำคือคนนั้นแพ้นะคะ
ห้ามกินน้ำตกให้ตำอะไรก่อน
ใช่ ตำอะไรก็ได้ค่ะ ตำอะไรก็ได้นะคะแต่อย่าตำให้เถงมันแบบว่า
ตำทองม้วนได้ไหม ตำทองม้วน <laughs> ทองม้วน กินหมูหยอดใส่
อี ทองม้วนเนี่ยเหรอคิวนะ เอ้ย
ทองม้วนเป็นสักกันด้วย
หนูอยากกิน เฮ้ยหนูเพิ่งรู้นะเนี่ยทองม้วนคือขี้มูก
โอ้หอมไหมเนี่ย
ที่ไทยเป็นห้องทองม้วนนะ
เขาบอกว่าทองม้วนเนี่ย
เฮ้ยหนูอยากกินทองม้วนเนี่ยไม่มันเหมือนซื้อขนมอะไรสักอย่างนะ
ขำ ใจซื้อขนมหน่อย
อ๋อ เฮ้ยมันแรงตอง
มันแหลงตองน้องหอมหนุ่มซื้ออันนี้มาเท่าไหร่
ไหน
5 ปากไปก้อย
อาหาปากไปก้อย ไว้นะคะปากก้อยค่ะ ทำกลองเสร็จแล้วค่ะกลอง ตลองตลองต้องตอง ตองตลองต้องตอง พี่จะกินบนเถียงนาหรือว่าพี่จะกินในนา
กินซิมากินแถวในนาบน กระโดดได้ไหม
หนึ่งสอง
ใครเอ้ย ใครเป็นคนมาทำวะเนี่ย เอาเขาก็เลี้ยงมา
นี่นี่เป็นวงเลยนะ กัดปี
นั่นก็ถอกใส่นั่นเองอะ
ใส่ถั่วดินถั่วลิสง
อุ้ยหอมนี่แน่อ่ะ โอ้ ทำไมมันเป็นจังซี่โอ้หอมน้ำไหนล่ะ น้ำกันนะ น้ำปลาพอง
อายิโนโมโตะ
จะพี่แค่ได้น้อยนะ จะได้โซซาซูซา
เหมือนจะไปใส่ไปสองหน่วยสามหน่วยแล้วนะ
เอ้ยจอนทำไงวะจอนน้ำมาวะทำไมไหน
กินน้ำซอมาเลย
ไปอ่ะ เจ้าไหนตรงนี้ตั้งนานนะวะ มาสิ บุกลุกใช่ไหม เขาเรียกว่าบุกลุกเถียงนา พูดจะตกใจเลย
เสียงแบบว่าห้าวมากเลยเนาะ
เออ เพื่อนวนใช่ไหมใช่ไหมแม่
ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป กินแล้วจะปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ด
อ๋อจำมันเขาได้ไหนนะ
โอ้
บุกแต่งหน้าบุกแต่งหน้าเขา
กะปิ ตามด้วยกะปินะคะ
ใส่กะปิอร่อยกว่าปลาละ อันนี้อยู่ที่คนชอบหรือเปล่าเนาะ
ตอนต้องขายมันทำไม่ขาย
เออได้ยินไป3 บ้าน 4 บ้านเลยนะเนี่ย
ใช่จนคนอื่นเขาจะมาดูเราเลยนะคะตอนนี้
ตรงนี้เป็นใช่
น้ำส้มมาเลย ปล่อยได้ค่ะปากก้อย
หาปากก้อย
เห็นมันแปลงปอน
หาปากก้อยหาปากไปก้อยเหรอ
มาจิ้มเตะผีมือลง คำสาวมาเลย
ไม่กินใส่นี่น้อยกันถั่ว เซฟใหม่ เซฟคนใหม่ เซฟใหม่เซฟใหม่พี่สาวมากินตะโล
มาเลย
สมมติสมมติ
ต้องมีท่าตำด้วยนะ ต้องมีท่าตำด้วยนะ
ท่าตำ นี่ใช่ไหม ท่าตำอ่ะ <laughs> อันนี้เหรอท่าตำสาวเชียงตุง ไม่เสียท่าพบเอ้ยเสียท่า อะไรนะท่าพดท่าพด
ท่าเฟิร์ส
เอ้ยใช่ไหมเสียท่าพด
ภาพลักษณ์
เออเสียภาพลักษณ์ <laughs> ตกลงใครรู้ภาษา
ตึง
นี่ ใส่ไก่ใส่แตงขึงเนี่ย เฮ้ยทำไมน้ำมันเต้ยๆอ่ะ
น้ำมันออกหรือเปล่า เขาต้องมาเตือนค้าไก่ลง
มาเลยมันจะมีแป๊บนั่น
มาเป็นมาถ่ายน้ำซอสเลยมาเลยโอ้
มาถ่ายด้วย
เขานี่เนี่ยอะไร มาที่มา
แหมขี้อายเนี่ย การนองอะมาเลย ถ่ายไปแล้วนะฮะ
ยู
อ้าวลุก ฉันเสียงมาย่อ
เป็นใส่ขาไก่จ้องกันนะ
มาเลย
ได้มานี่มา
หนังเลย
มาให้พี่ไอ้มา ไปกล้องเลยแก เขาสาวสวัสดีเลย
สวัสดีค่ะ
น้อง
น้องคำสาวค่ะ
ไปแห้งเลย
น้องคำสาวค่ะ
<laughs> เรามาทำอะไรที่
เพลงนะ
มาทำอะไร
ตำส้ม
ตำส้ม ตำส้ม ตำส้มตำส้มตำส้มนะคะเชียงตุงจะพูดเอ้ยพี่ตำพริกยังไม่อ่อนเลยอะ
ไม่ละเอียด
เชียงตุงเขาเรียกว่าไม่อ่อน
ใช่ค่ะไม่อ่อนนะคะไม่อ่อนก็เหมือนว่าจะมันจะเก็บไว้อยู่อย่างนี้
ไม่ละเอียด
ใส่น้ำมะขามแปะลงไป
คำทั้งเหรอ
น้ำมะขามแปะ
คำเปียก
เป็กน้ำมะขามเป็กลงไปนะคะ
ใส่น้ำอีนะคำ
ใช่
อุ้ยส้มตำเราน่ากินมาก
นี่พี่ใหม่เราเนี่ยลุกจากหนองผามาตำให้น้องคำหนึ่งกับน้องคำเสากินนะคะ คือพี่สาวที่น่ารักมากเลยค่ะแล้วก็มายึดเถียงนาน้องคำเสา1
โอ้ใช่
วันนะคะ
สนามมีดแล้วเนาะ น้ำมันแห้งอ่ะ
น้ำมันแห้งก็ใส่น้ำมันนั่นนะ
เฮ้ย ขาดอะไรวะ เฮ้ย
ขาดที่นะ
ขาดอันนี้
อ๋อมะนาว
ลืมใส่เนี่ย
โปะโปะโปะซึ่งโปะ
อุ้ย เมล็ด
มอนมัน
มอนมัน
ปิ้ว
น่าดีน่าดี
ไก่ย่างก็น่ะตำซ้อมไก่ย่าง
นี่ เออตำส้ม
คำซ้อมเงียบไก่เลย
ส้มตำไก่ย่าง เอาไก่มาย่างนี้
เงียบไก่แดงโอ้นักคำซ้อมไอ้ข้าวไก่
แซ่บอีดีเลย แซ่บหลาย แซ่บมากเลย
โอ้น้ำลายบ่อึกอึกอึกเดี๋ยวมา
ใส่ปลาเยอะ
กำจัดไป
<laughs> ปลาเยอะ
เอ้ยปักคัน
ชิมแล้วนะ อร่อย
หอมหอมอีกก็มี
มันอร่อยงี้
โอ้ยหอมมากๆเลยอ่ะ
อะไรละ
หอมหอมมากๆหอมแบบไม่รู้จะหอมยังไงแล้วอะ
ขอหอมหน่อยได้ไหม
มีแต่กระเทียมค่ะ
เสียงอ่ะ
ตื้อ โอ้น่ากิน ชะอมกินมะละกอ กินมะละกอ
ขอป่ะ
น้ำครกไหม
น้ำครก
น้ำล้างครก
ครกแบบซ่าใช่ไหม
เนี่ยอันเนี้ย <laughs> น้ำโคกอ่ะ
ในดูหน่อยน่าจะอร่อยอุ้ยสีก็เหมือนกันลองชิมดูก็ได้ค่ะ
กินนะ น้ำล้างโคกอ่ะ กินนะ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำโคกเชียงตุง เพราะว่ามันล้างโคก
น้ำล้างครก ตำแตง น้องตากล้องอยากได้กล้องแบบนี้ไหม จับกล้องแบบนี้สบายไหม
สบาย
จับโทรศัพท์กับจับกล้องแบบนี้ กล้องปัวอันไหนแบบว่าน่าจับมากกว่ากัน
นี่ที่เจ้า
พี่ต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
ก็ต้องกล้องอ่ะ ใช่ เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนกล้องปัวแล้วใช่ไหม แต่ ตังยังไม่พอซื้อนะคะ รอก่อน
เอ้ยที่ว่า ขามันยังไม่พอเลยอะ
อะไรนะ
ขามันยังไม่พอเลยขาตั้งกล้อง
ใช่ตังซื้อขาตั้งกล้องยังไม่พอ
เอ๊ะขาเป็นยังไงเนาะ
เขายางมาจำในนาแล้ว นี่พระนางเอกของเรื่องเรานะคะ
เดี๋ยวเสียนี่เปลี่ยนแล้วเนี่ยมันใส่วะ มันใส่ใช่ไหม
ตั้งแต่ นั่นกับพี่แสงจริงอ่ะ
เสียงมาจะได้เปิด
เสียไรเปิดกันเสียไรโทรนะ
เอ้ยอันนี้ซ้ำใส่
มาก็ซ้ำนะ โอ้พี่ใหม่ใส่โทรให้น้องหนุ่มเนี่ยโทษทำมือสังโคหัก มันคำคอแน่นอนเลยค่ะโอ้โท
โตธรรมโมสังโฆ
สั่งโค เมนาโทธรรมโมเมนาโท ไม่ถนัดเลยพี่
มันถนัด
ไม่ถนัดเลยเวลา
ปกติถนัดอะไร
ฮะ
ปกติถนัดอะไร
ถนัดกินอย่างเดียว
อ๋อ คิดว่าถนัด อุ้ย
โอ้ยมันกันเลยนะ โอ้ยน้ำปลา โถกินได้ไงวะ ถ้าที่คือเหลือกแบบกองปัวกับโทรศัพท์มีคำสอนที่ยุบอันไหนถ่าย
นี่
เอ้ยอันนี้มันโทมอะไรนะ
นี่มันท้มเลยนะมันถ่ายได้อย่างเดียวกันนะ
ถ้าเป็นหนุ่มที่ท้องก็อันนี้
ยังก็
ผมเป็นหนุ่มที่โทกับเอาอันนี้บะ
อีซักโทรศัพท์มันนักอะ
อืม
มือกวนเด้อเนี่ย
อืม
ฮัลโหล
นี่จัก
ทำไมมันขาวเจ้าเพิ่งนั่นน่ะ ใส่เจ้าวันน่ะ
มันไม่มีอ๋อลืมมะนาว
มันน้ำใส่ตลอด
มันไม่ใช่ค่ะ
น้องนี้ชอบลืมจังเลย
มันเอาไปเนาะ
ถ้ามีแฟนมาจะลืมไหม
ไม่ลืมค่ะเพราะว่าอยู่ไว้ในใจ
<laughs>
ใครล่ะ
เดี๋ยวพี่ๆเขาบอกว่า
ที่จะลืมแฟนตัวเองพี่ ตื่นเช้ามาก็คิดถึงแล้ว
เดี๋ยวพี่ก็ถามว่าทำไมน้องหอมหนุ่มขี้ลืมจังเดี๋ยวก็ลืมแฟนหรอกเนี่ย
ไม่ลืมค่ะ ฉันเนี่ยตื่นเช้ามาก็คิดถึงแล้วแบบ ขนาดนอนยังพันถึงเลยอะ
อาเตะ <laughs> เฮ้ยนอนฝันถึงนี่ฝันถือว่าทำไมต้องมีชีสด้วยอ่ะ
ก็พัน
เฮ้ย
ก็พันถึงแฟน
ทำไมต้องมีชีสด้วยอ่ะก็ต้องบอกว่าพริกมันเผ็ดค่ะพี่
ใช่ที่มันผิด
อ๋อน่าแน่มันจัง
อร่อยอร่อย
อ๋อชิมดูตำแตงเนี่ย
อร่อยที่สุด
อืม
อร่อยไหม
ลำบากน้อยๆอ่ะ
อีกหน่อย
มันก็จดจำอ่ะ
ใครได้ยังได้อะ
จางไปน้อย
มันน่าวะอ๋อไม่ใช่
อันเนี้ย
น้ำตาลปี๊บ
เอ้ยอันกะปิใส่แล้วนั่น
ใส่อีกนะ
มันเอาใส่เสียงอ่ะน่ะให้ได้ก่อนเนาะ
ใส่เลย
แซ่บนัว แซ่บเยอะ
แซ่บๆยั่วๆอร่อยอร่อย ว้ายอร่อย
อร่อยนะ
มันแบบหวานๆเปรี้ยวๆยะ
ลองซ้ำๆนะ
สามรสเลยเจ๊ หมด
กินไม่รอเลยนะจ๊ะ เอาใช้อะไรกิน
ไม่ไปแล้ว
เขาใช้อะไรกิน พี่ใช้ขากิน
โอ้ยทำไมน้องยกมุ้งมาเปลี่ยนอะไร
ฮะ
ทำตาดีใจที่ได้กินตำส้มน่ะ
ทำท่าดีใจ
ทานดีใจที่จะได้กินตำส้มหน่อย
เย่เอาไปตำ มึงไม่ต้องดีใจแล้ว มาค่ะพี่ๆทุกคนนะคะมากินส้มตำด้วยกันนะคะอันนี้คือตำส้ม
นี่
น้ำส้มเชียงตุงนะคะ
ก็คือตำแตง อร่อย
อร่อย
สวานสวาน
กินบ้างนะจัง อันนี้ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด กินแบบอิบไทย ให้เขาว่า
ยกเลย
เขาว่าจบอย่างเงี้ย
อะไรเนี่ย
เขาว่าจบ
ยกใช่ไหม แซ่บมาก
นี่ไงที่อิบไทย
รสชาติส้มตำเชียงตุงก็อร่อยใช้ได้เนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าชอบน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาเอ้ยไม่ใช่ ปลาร้า
แต่ปลาร้าฮะ
คนลูกค้า อร่อยไหมกับส้ม อร่อย อร่อยยัง อร่อย อะไรอร่อย
<laughs>
ส้มตำ
ส้มตำตำส้มเอ้ยเขาแบบกำปินเนาะ
ตำส้มอ่ะ
ส้มตำ น้องหนุ่ม ตำเชียงตุงกับตำไทยอันไหนอร่อย ตัดสินไม่ได้เลยอีก
ตัดสินไม่ได้เลยค่ะว่าตำไทย
อืม ตำไทยกับตำเชียงตุง
โอ้ยอย่างนั้นกิน เรื่องได้กินตำไทยเนี่ย
เคยกำกิน
กินไหน
ของเมืองไทยผมเคยกินน้ำแป้
ให้กินติเคยนี่แกเออ
กินหรอ
ไม่กินเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เฉย
ผม
แล้วน้องผมต้องถามพี่
ไอ้ เนี่ย ตำ เอาไปตำ
<laughs> อืม อืม อืม
ตำเชียงตุงกับตำไทยเนี่ยอร่อยคะ
เลือกไม่ได้เลยอ่ะ อร่อยทั้งสอง
กินทั้งสอง
ใช่ <laughs> เฮ้ย
พี่ เดี๋ยวว่าให้เลือกสักอันหนึ่ง ชอบอันที่ชอบที่สุด
อันที่ชอบที่สุดสุดเหรอ มันเลือกไม่ได้อะทำไง
แม่เอาอันนึง
หืม
เลือกอันนึง
มันเลือกไม่ได้
หนูจะทำยังไงกับพี่ดีเนี่ย
มันเลือกไม่ได้จริงๆ ชอบทั้งสองทำไงอ่ะ
ก็ต้องเอาทั้งสองเลย
อืม ก็ <laughs> อันนี้น้องหอมหนุ่มคิดอะไรเนี่ยหืม คิดอะไรอยู่เนี่ย
ตำส้มพี่คิดอะไรเนี่ย
ตำส้ม แน่ใจ
แน่ใจ
<laughs> ตกลงไม่คิดนะ
ไม่ได้คิดนะคะก็
โอ้อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
ทำอ่ะ
คำโตๆเลยนะคะ โอ้แซ่บมาก
อร่อย ชอบแซ่บนัวนัวนัว
อืม
เอ๊ะอร่อย
อร่อยทองม้วนจะย้อยแล้ว
ทำไมต้องหนูเปรี้ยวเหรอ
กินตายกตายก
อืม อืม
เปรี้ยววะ
<laughs>
กินเลย พี่เปรี้ยววะ ลองจ้ะ
บอกว่าอันนี้เปรี้ยวไม่ใช่จักรเล่เปรี้ยว
ลองจ้ะมันต้องลองจ้ะ
<laughs>
ให้ผู้ชมดูเลยร้านอยู่ร้านอยู่
อันนั้นท่าเลยนะ ร้านวิว
ร้านอยู่แน่ๆค่ะ
ร้านวิวให้ได้ร้านวิวเลย
คลิปนี้ร้านอยู่เนี่ย
<laughs> เทรม อันนี้กินเสร็จแล้วนะคะ เสร็จไปแล้ว
เหลือ
เหลือค่ะแล้วกลับไปกินที่บ้านอีกนะคะ
เหลือ ใช่ค่ะ
โหคือแบบวิวสวยมากนะคะ คืออยากให้แบบ
ล้านวิว
ล้านวิวเนอะ
ใช่เราสองคนละล้านวิว
ล้านวิวจริงๆอ่ะ
รวบรวมคลิปทั้งหมดนะคะเป็นล้านวิว
ล้านวิวเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะ
เพื่อเราจะไล่ล้านวิวแบบนี้นะคะ
ล้านวิว
เราจะไล่ล้านวิวแบบนี้ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ ก็ไปพบกับสาวไทขืนในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย